We make the strings louder.
โอเคนะครับผม ก็วันนี้อยู่ในเซิร์ฟ Hypixel นะฮะเป็นเกม Skywar นะครับผม อี พี สอง นั่นเองนะฮะ โอเค จากที่หายไปนานเนี่ย หายนานนานแม่งโคตรนานเลย โอเค ชุดเพชรไม่มีเลย โอ้ยฟิชชิ่งล็อกเยี่ยม เก่งเลย โอเค ก็ฟูเหมือนกันนะ ไวลอน เยี่ยมก่อนนั้นดีกว่า เอ่อ โดชุดเพชรมันมา โอเค ไม่ใช่ต่ออยู่แม่งขึ้นมา surprise motherfucker
Surprise, motherfucker.
โอเค เฮ้ย เผลอแบบนี้ไม่ต้องคิดที่เข้าหรอก ตีธรรมดาก็ตายแล้ว โอเค เยี่ยมได้ชุดเพชรละ สำหรับ Resource Pack ใต้คลิปนะครับผม โอเค ต่อไปกลางดีกว่า ชิป ใครเขาทิ้งรองเท้าเพชรไว้วะ โอเค อะไรพวกสาวไปตกปลา สาวไม่โดน ตีแบบไม่ให้โดนเลย โอเค เยี่ยม โอ้ เอ้า นึกว่ามีเก่งเพชร เดี๋ยวก่อน เก่งเลย โอเค อะไรพวก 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 อะไร อะไร เอ่อ จะมาลาดคิดผิดแล้ว โอเค ยาฮิว <coughs> เอาเอาทำเป็นยืนหัวดอ ยิงแม่ง ยิงแม่งดิ ยิงแม่งดิ เฮ้ย มันจะมาลาละ อย่าลาดนะไอสัตว์ อย่า What the fuck ของกู โอเค เยี่ยม เอาเอาเอ้ย ทำไมตีบล็อกหินไม่ได้วะ ไอ้ช่างมันเถอะ โอเค อะไร อะไร อะไรลงไปดิ โอเค จี จี ชนะแล้ว คิว ห้า จี จี นะครับผม สำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อน ขอบคุณที่รับชมนะฮะ ครับ อย่าลืมกดไลค์ด้วย